Hi everyone ดูหน้าฉันนะเป็นจิ๋ว ตอนนี้ เปิดก่อน unbox ก่อน โอ้โห แถมอะไรให้เยอะแยะเนี่ย ดีเกิน แถมขนมมาให้ฉันกินด้วย อ๋อเราก็แกะแบบ ผู้ดีจังเลย แกะ ดูเขาให้มา เขาบอกว่าวิธีการทานอาหารเสริมอาโมนิ พี่อะลองสั่ง ของ ซิงค์ลดสิวใช่ไหมเขาว่าทาน1เม็ดพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันที เป็นสิวหนักมากสัปดาห์แรกให้ทาน1เม็ดสัปดาห์ที่2ให้ทาน2เม็ด อันนี้เขาแนะนำมานะ ก็คือ1สัปดาห์แรกให้ทานอาทิตย์ละ1เม็ด เพิ่งเคยเห็นอาหารเสริมที่แบบให้ทาน1เม็ดก่อน ปกติเวลาเป็นสิวอะ เวลาพี่เคยทานอาหารที่มันเป็นสิวนะ ก็คือเขาจะให้แบบ อัด2เม็ดก็คือให้แบบโดสเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะลงพี่เคยกินของยี่ห้อหนึ่งมันลงจริง ตอนนี้คือสิวขึ้นเนอะสิว อันนี้คือแบบหน้าสดจริงๆ สิวขึ้น แล้วเราอยากรู้ว่า มันช่วยได้จริงไหม พี่ก็จะลองทานดู ตอนนี้สั่งแบบ4ขวดเลย แล้วเขาก็แถมขนมมาให้ด้วย เยอะแยะมากมาย เดี๋ยว เขาบอกให้เรารีวิวแน่เลย อ๋อ เขาบอกว่า thank you for your supporting โอเค เดี๋ยวเราจะลองกิน กินก็กินช่วงเช้านะ รู้สึกว่าต้องกินช่วงเช้า กินเช้า กินข้าวคำสองคำ หรือว่าก่อนจะกินข้าวแล้วก็กินลงไปเลย1เม็ด1สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งกิน เดี๋ยวจะลองกินแล้วก็ลองทำตามคำแนะนำของเขานะ เขาบอกให้กินสัปดาห์แรกก่อน แล้วสัปดาห์ที่2ก็ทาน2เม็ด2เม็ด2เม็ด ตรงนี้เป็นหัวแบบนี้ เขาแถมขนมให้เยอะเลย พี่ไม่ค่อยกินขนมนะ เดี๋ยวจะมาลองทานดู1กระปุกเนี่ยจะเป็นยังไง หมดกระปุกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไง โอเคไหม นี่นะสิวจะขึ้นตรงนี้พี่อะสิวขึ้นเยอะมากเลย มันเป็นอะไรไม่รู้กับการสิว แต่ว่าพี่ใช้ TT Oil เป็นเจลอะทามันก็ลดลงอยู่ อะไร เนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับจะแพ้แมสด้วยมั้ง จริง ดูได้จากสิวที่ขึ้นอะ เป็นรอย ที่จะลองทานตัวนี้ แต่การทานซิงค์อะดีอย่างหนึ่งคือ ผมอะจะไม่ร่วง ซิงค์จะช่วยผมช่วยเล็บ เล็บจะยาวเร็วถ้าเราทานซิงค์จริง ถ้าเราทานซิงค์เล็บจะยาวเร็ว เนี่ย วันนี้พี่ตัดเล็บ เนี่ยเล็บพี่ไม่ได้ยาวนะ รอดูไม่เกิน3 วันยาวแน่นอนถ้าพี่ทานนะ <laughs> เพราะซิงค์จะช่วยให้แบบพวกแบบ ผมไม่ขาดหลุดเรื่องร่วงขาดหลุดเลี่ยง <laughs> ขาดหลุดเลี่ยงไม่ขาดแล้วก็ เล็บจะยาวเร็ว เล็บส่วนสำคัญ แล้วก็ซิงค์ก็จะช่วยหน้า ดูดิว่าจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหม ลองมาดูว่าหนึ่งกระปุกก็จะเป็นยังไง โอเค นี่หน้าเป็นไง ยับเยินปะแต่จะใช้ตัวนี้ อีเวียง จะใช้สเปรย์นี้ในการ หน้า ก็คือจะไม่ใช้ครีมเลย น <laughs> อกจากน้ำแร่ จริงๆ จริงๆ ถามว่ากิน3 วันแล้วรู้สึกไง สิวผุดขึ้นนะ จริงๆ หน้าอกอะมีสิวอะคือมันเริ่มลดลงไป แต่ตอนนี้คือกำลังยุบ ก็คือสิวผุดขึ้น <laughs> สิวผุดขึ้นนะ สิวมันผุดขึ้นนะ แล้วก็แบบเป็นหัวเหลืองๆให้เห็นเลย แล้วก็ จากที่มันแบบนูนๆ มันเริ่มแบบ มันแห้งอะมันแห้ง สิวแห้งมาก อันนี้กินแค่ได้2-3 วันเอง ได้2 วัน3 วัน เดี๋ยวจะมารอดูว่าอาทิตย์หนึ่งจะเป็นยังไง คือจะไม่ทานอะไรเลย นอกจากซิงค์แล้วก็หน้าก็จะไม่ทานอะไรนอกจากเอเวียง <laughs> มาดูอาทิตย์หนึ่งว่าจะเป็นไง รออาทิตย์หนึ่งนะ ดูซิว่าน่าจะดีขึ้นปะ
Morning เธอ นี่คือสีหน้าเรา ตอนตื่นมา กับสิว เราหยิบสิวออกด้วยนะ ดีขึ้นนะ แต่สิวตรงนี้มันจะอักเสบหน่อย นี่ เห็นปะ เห็นปะ อันนี้คือกินอย่างเดียวไม่ทาครีมเลย ใช้แต่สเปรย์น้ำแร่ ตรงนี้เห็นไหมมันอักเสบ มันมีหัวสิวอยู่ ก็คือควรกดหัวสิวออกให้หมด แล้วมันก็จะได้แห้ง ยังมีรอยของสิว นี่คือกินไปแล้ว7 วัน 1 เม็ด ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนไปกิน2 เม็ด 2 เม็ดอาจจะเห็นผลเร็วกว่า คิดว่าควรจะกิน2 เม็ด เลยดีกว่า จะได้สิวจะได้สมานเร็ว ก็ เดี๋ยวรอ อีก7 วันว่าหน้าเราจะหายไหมสิว โอเค
นี่7 วันดูเล็บยาว ยาวนะ ยาวจนแบบต้องตัดอะคือเป็นคนไม่ไว้เล็บยาวอยู่แล้ว ยาวมาก ต้องตัด แล้วอันนี้ก็คือ7วันที่กินก็คือยาวประมาณเนี้ยถ้าคิดว่าถ้าเดือนหนึ่งนี่เล็บจะยาวคนที่ชอบไว้เล็บนี่คือถูกใจมากเลย ทำเล็บทำอะไรอะยาวเร็วจริงกินซิงแล้ว เล็บยาวเร็วมากเป็นคนที่กินซิงแล้วเล็บยาวเร็วอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ ร่วงเขาเรียกว่าอะไรอะขาดน้อยแล้วก็ดูแบบผมแข็งแรงขึ้นคือแบบสางผมแบบแล้วฟุบสางแล้วก็ไม่ออกมาอย่างเงี้ย สางแล้วก็ไม่ติดมือมานะปกติถ้าเวลาสระผมเนี่ยสางออกมาเนี่ยโอ้โหแบบนี้ออกมานะไม่ใช่ออกมันก็ผมมันก็ต้องผัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่เวลาสระผมมาทีนี้โอ้โหร่วงมาเป็นแบบเหมือนกับ คนเป็นมะเร็งอะ <laughs> คือร่วงเยอะจนแบบตกใจทุกวันนี้คือสระผมนี่คือเอาออกไม่เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันหลังจากกิน2เม็ด7วันจะเป็นยังไงโอเค
นี่กิน before after สียังเหยเลย แต่ข้อดีของการกินซิงค์นะ สิวหายเร็ว ยิ่งเลือนรางเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเราไปบีบมันเพราะมันแผงเลยมันแผงเลย แผงเลยนะ เดี๋ยวเราจะกินสูตรใหม่ คือตอนแรกกิน7 วัน 1 เม็ด ครั้งแรก จริงๆ ถ้าใครเป็นเยอะแนะนำให้โดสไปเลย2 เม็ดเลย เยอะๆเลย แล้วเราก็จะปรับสูตรใหม่ ก็จะกินตัวสีฟ้า 1 เม็ด แล้วก็จะกินตัวนี้ อีก1 เม็ด แล้วก็จะกินตัวกรีนอีก1 เม็ด ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม ดูดิ before ข้างนี้คือสิวไม่ขึ้นเลยนะ แต่ข้างนี้สิวขึ้น เธอดูดิ สิวขึ้นเยอะมาก แต่มันยุบลงเร็วมากเลยนะ สิวอ่ะ มันยุบลง แต่แนะนำว่าให้กดสิวด้วย เป็นแผ่นเลยอะเป็นแผ่นแข็งๆเลยอะ นูนๆแข็งๆ เดี๋ยวต้องกินไปอีกสักพักนึง เหมือนร่างกายเหมือนอะประจำเดือนกำลังจะมาด้วยอะมันจะเริ่มเห่อะขึ้นแน่นอนอะ ข้างนี้ไม่มีเลยนะ มีนิดหน่อย ข้างนี้น่าดี ข้างนี้ สิว โอ้ยหัวสิว เราจะกินอีกสูตรใหม่ นี่คือเกือบ1กระปุกอะไม่ลงเลย กระปุกซิงค์กิน1 เม็ด7 วัน อีกกระสอบละซองกิน2 เม็ด แนะนำว่าใครซื้อมา ต้องกินคู่กัน ถ้าไม่กินคู่กันรับรองว่ามันไม่ดีขึ้นนะ เพราะสิวเนี่ยต้องการสารตัวอื่นช่วยอะสีส้มอาจจะช่วยได้นะ ลดการอักเสบของสิว เพราะว่าเนี่ยมันอักเสบ มันอักเสบเลยแหละ สิวอักเสบไปเนี่ย มาเดี๋ยวนี่แหละสรุปให้ฟังว่า ไม่ควรกินสีฟ้าอันเดียว ควรกินคู่ อาจจะกินคู่กับตัวนี้ อันนี้พี่ได้กินแบบลดน้ำหนักด้วย หรือว่าแบบช่วยระบบขับถ่าย ก็แบบจะได้ล้างสารพิษออกไปด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรอีก3อันน่ะ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งให้นะ สูตร3อันนะยังไงก็ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง